อาจเปิดตัว Oppo Reno สิบสอง Series ที่จีน เดือนพฤษภาคมนี้ ก่อนหน้านี้ทาง Oppo ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว Oppo Reno สิบเอ็ด Series กันไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข่าวลือของ Oppo Reno สิบสอง Series เผยมาแล้วครับ และอาจจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยครับ โดยจอมแม่นฝั่งจีนอย่าง Smart Pikachu ได้เผยข้อมูลว่า Oppo วางแผนเปิดตัว Oppo Reno สิบสอง Series ในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งจะประเดิมด้วย สอง รุ่นก่อนนะครับ คือ Oppo Reno สิบสอง และ Oppo Reno สิบสอง Pro แถมยังบอกด้วยว่ารุ่นนี้มีการทดสอบ benchmark ไปแล้ว และเตรียมแข่งกับทางสมาร์ทโฟนของ Honor ที่อาจจะเป็น Honor สองร้อย Series ครับ ส่วนสเปคหลักของ Oppo Reno สิบสอง Series หรือว่าจะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง และ แปด เอส Gen สาม รองรับ เอ ไอ และมีเลนส์ Periscope เพื่อการซูมระยะไกลด้วยครับ นอกจากนี้กล้องหลังเลนส์หลักของ Oppo Reno สิบสอง จะใช้เซ็นเซอร์จาก Sony ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันครับ ทั้งยังให้แบตเตอรี่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ